Atomic.
สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นสุดยอดรถ เอส ยู วี ครับ โอ้ไม่มีใครไม่รู้จักเจ้ารุ่นนี้เลย เรียกว่าเป็นต้นแบบของ เอส ยู วี ในปัจจุบันเลยนะฮะ วันนี้มีตัวท็อปมาให้ดูแล้วก็ไมล์ถือว่ายังน้อยมากๆเลย ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบหก Honda CRV Gen สี่ Minor Change เบนซินตัวท็อป สองจุดสี่ อี แอล โฟร์ Wheel Drive ไมล์ แปดหมื่น
Preview, preview.
Honda CRV Gen สี่ ครับ วันนี้เป็นตัว Minor Change เลยนะฮะ ตัว Minor Change เป็นโมเดลผลิตปี สองพันสิบหก แท้ๆ และที่สำคัญเป็นตัวท็อปสุดเลยนะฮะ กับคันนี้เลย สองพันสิบหก CRV สองจุดสี่ อี แอล โฟร์ Wheel Drive ใหม่ แปดหมื่น เป็นรถบ้าน สอง มือนะครับ ดูแลรถดีทั้งสองท่านเลยนะฮะ ราคารถใหม่ป้ายแดงนี่ก็โอ้โหสุดยอดมาก หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาท ถ้ารวมสีขาวมุกอีกหมื่นกว่าบาทนี่เรียกว่าเฉียดเฉียดล้านหกเลยทีเดียวครับ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ แปดหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ โมเดลผลิตปี สองพันสิบหก แท้ๆเลย อายุรถ เจ็ด ปีกว่าๆ กับไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอน แต่ก็ตามอายุนะครับ เจ็ด ปีกว่าเรื่องของการเคลมเก็บสีมีแน่นอนครับ วันนี้ที่ท่านเห็นนี้คือสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลย เราเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยว่าสวยขนาดไหน Minor Change เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นกระจังหน้ามาใหญ่โตแบบนี้เลยสวยมาก ด้านบนเป็นโครเมียมยาวๆ ด้านตรงกลางเป็นสีเทาเข้ม ด้านล่างเป็นรังผึ้ง แล้วก็บนล่างล้อมกรอบด้วยโครเมียมสวยๆเลย โคมไฟหน้าปลอดอ่าเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี โคมไฟยังสวยยังใสใช้ได้ มีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับ ตัวนี้ Minor Change ลิ้นหน้าก็จะเป็นสีเงินนะครับ ก็สวยมากตัดกับตัวพลาสติกสีดำแล้วก็ตัวรถสีขาวมันดูลงตัวมากๆ ไฟตัดหมอกมีให้โคมไฟหน้าสองฝั่งสวยใสปิ๊งปิ๊งยังดูดีมากๆ ฝากระโปรงสีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยสวยเลยนะครับ ก็เรื่องการเก็บสีเขาก็คงจะมีเก็บมาบ้างแหละ แต่วันนี้ดูแล้วใช้ได้เรียบร้อยสะเก็ดหินมีบ้างเบาๆตามสไตล์รถใหญ่นะครับ ดูแล้ววันนี้ท่อนหัวผ่านสบายๆ สีสันออกแดดเงางามโดดเด่นเปล่งปลั่งเป็นประกายขาวมุก เคาะไปก็ยังบางใช้ได้ กันชนสีสันวันนี้เจ้าของเดิมเก็บมาให้เราเรียบร้อย ดูแล้วไม่น่าจะต้องทำอะไร โอเค ทั้งฝากระโปรงและกันชนสวยไปตามนี้ได้เลยนะครับ ภาพรวมแถบขวากันต่อนะครับ สีสันวันนี้ค่อนข้างเรียบร้อยเลยครับ ขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับ มีบันดงบันไดให้เราเสร็จสรรพด้วยนะครับกับพลาสตงพลาสติกก็ยังสวยใช้ได้นะครับเคาะไปก็ยังบางอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ สีสันวันนี้สวยเนียนตลอดทั้งแถบเลยนะครับ เราพยายามจะดูขนมงขนแมวก็ดูแล้วก็น้อยมากนะแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวด้วยนะฮะ มือจับโครเมียมมี Smart Entry ให้ เจ้าของเดิมแถมฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อย หลังคาเป็นไง เออ สวยเหมือนกันใช้ได้เคาะไปยังบางเสาอากาศแบบครีบฉลามด้วย มาถึงล้อกันบ้างนะครับ รุ่นนี้จะได้ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลย เจ้าของเดิมเปลี่ยนแม็กมาให้เราเป็นแม็กแฟชั่นเท่ๆ ขอบคุณมากนะครับ เป็นลายเอ่อสีเงินนะฮะแล้วก็ร่องสีดำหน้าเงาร่องดำนะครับสวยมากนะฮะเหมือนจะเป็นเนื้อเซรามิกด้วยนะครับ สวยมากเลย ไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรนะครับ ส่วนยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นโอ้โหโยโกฮาม่าด้วยสุดยอดเบอร์ สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ ยี่สิบ เลยหล่อๆเลยนะฮะ ปียางก็ สองพันเท่าไหร่ยี่สิบป่ะ เดี๋ยวผมดูกันอ่าล้อหน้ายังหาไม่เจอนะ เดี๋ยวค่อยๆหาดูดอกละกัน ดอกสวย ดอกลึก ดอกเต็มนะ ผมว่าอีก สอง ปี สาม ปีก็ยังพอได้นะครับ ก็ยังถือว่าเหลือค่อนข้างเยอะ ซุ้มล้อสวยงาม ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ล้อหลังก็ดิสเบรกครับ แม็กหลังก็สวยเลย ไม่มีถลอก ไม่มีเบียดฟุตบาทอะไร ยางแม็กขอบ ยี่สิบ โอ้โห มาลงกับ ซี อาร์ วี แล้วมันดูหล่อดูเท่มาก ยางโยโกฮาม่าปีก็ยังหาไม่เจอเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยๆหาไปนะฮะอ่ะดูดอกแล้วกัน ดอกใช้ได้เลยนะ ดอกยังเหลือค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างลึก ไปได้สักสองปีสบายๆนะฮะ ซุ้มล้อสวยงาม ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม โครงสร้างกันต่อเลยนะครับ ประตูด้านหลังขวาเปิดมาแล้ว ขอบยางดึงออกมา ค่อนข้างเหนียวมาก เม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกด้านในประตูสวยแห้งเดิม ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ เสากลางขวาครับ ขอบยางดึงออกมา โอ้โห ยังเหนียวมาก ไม่ค่อยมีใครดึงนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในประตูน็อตเดิมไม่มีขยับตัวเลขตัวอักษรคมๆเลยน็อตเดิมไม่มีถอนไม่มีขยับสติ๊กเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดไม่มีงัดแงะอะไร เสาหน้าขวาคนขับครับขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม เม็ดอาร์คอยู่ครบซอกในแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะครับมาด้านหลังกันต่อเลยนะฮะก็มีคันนี้เจ้าของเดิมใส่สปอยเลอร์มาให้เราเท่ๆขอบคุณมากมีไฟเบรกเรียบร้อยนะฮะกระจกเดิมของ Honda พร้อมฟิล์มพร้อมไล่ฝ้าไฟท้ายตัว Minor Change ลายนี้เลยซ้ายสวยครับ ขวาก็สวยสมบูรณ์เรียบร้อยฝากระโปรงหลังสีสันเจ้าของเดิมให้เรามาใช้ได้เลยนะ ดูแล้วพร้อมตั้งขายเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วกันชนก็เช่นเดียวกันสวยเลยนะครับ ด้านล่างเป็นพลาสติกสีดำผสมสีเงินก็สวยเลยนะครับ สีสันอ่าเขาเก็บมาให้เราแล้วสวยเลยขอบคุณมากฝาท้ายรุ่นนี้จะยังไม่มีไฟฟ้านะครับเจนที่สี่ยังไม่มีจะมีก็เจนที่ห้ามั้งอ่าเจนสี่ก็เปิดปิดด้วยมือก็ไม่ยากเท่าไหร่ ไฟท้ายรุ่นนี้จะพลาสติกจะบังมิดเลยเราต้องอาศัยดูบนๆเอาก็คือดูหัวน็อตฝาท้ายว่าไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะครับด้านในแห้งสนิทนะครับ เม็ดอาร์คสวยๆแห้งๆเดิมๆน็อตฝาท้ายเดิมหมดครับไม่เคยถอดเลยฝาท้ายครับแห้งสนิทแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรเลยนะครับ ด้านหลังกว้างมากนี่คือจุดขายของ ซี อาร์ วี เลยนะฮะรถสายท่องเที่ยวนะครับเอา แผ่นรองออกมาก่อนมีพรม ห้า ดี แถมมาให้ด้วยขอบคุณเจ้าของเดิมมากได้สองอย่างเลยได้ทั้งถาดได้ทั้งพรม พรมจริงด้านล่างก็สวยมากนะครับนี่เนียนกริบเลยนะฮะ มีล้อไหลให้เหมือนเดิมเป็นล้อแม็กซ์ด้วย มีแม่แรงอุปกรณ์หนอนล้อมีให้ครบครันนะครับผิวพรรณด้านหลังแห้งสนิทเดิมๆจากโรงงานไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมครับทุกอย่างแห้งเดิมจากโรงงานอ่ะแถบซ้ายสีสันโอ้โหเรียกว่าคันนี้สีสันเราไม่ต้องทำอะไรแล้วขอบคุณเจ้าของเดิมมากให้เรามาแบบพร้อมตั้งขายได้เลยมีบันดงบันไดให้เสร็จสับด้วยกับข้างพลาสติกสีดำก็สวยเนียนเลยนะฮะเคาะไปก็ยังบางใช้ได้นะฮะ มือจับก็เป็นโครเมียมมี Smart Entry ให้มีฟิล์มรอบคันเสร็จสับเรียบร้อยมีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างมี lane watch ดูรถด้านข้างได้ด้วยนะครับล้อแม็กสี่ล้อดิสเบรกสี่ล้อโทษแม็กแฟชั่นเขาเปลี่ยนมาให้ขอบยี่สิบหล่อๆแบบนี้เลยแล้วก็ค่อนข้างสวยสมบูรณ์ไม่มีถลอกอะไรเลยนะครับยางก็เป็นโยโกฮาม่ารุ่นปาราด้าสเปค X นะครับปีผมก็พยายามจะหาอยู่เนี่ยปีอะไรก็ไม่ทราบนะอ่ะดูดอกละกันดอกสวยใช้ได้นะครับดอกลึกดอกเต็มไปตามนี้ได้เลยซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมหลังซ้ายก็สวยนะครับเรียกว่าสี่ล้อสวยหมดไม่มีถลอกอะไรรุนแรงหล่อๆเลยขอบยี่สิบนะครับแล้วก็เจอแล้วปี สอง พันยี่สิบ นะครับ ก็พอได้นะกลางๆ แต่ดอกเหลือเยอะนะ ดอกสวยดอกเต็มดอกคมใช้ได้นะ ก็ผมว่าอีกสองปีก็ยังได้ ซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วครับ ขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์ค สวยงาม อยู่ครบ เสากลางซ้ายครับเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดนะฮะน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับแผ่นเบสรุ่นนี้อยู่ซ้ายเรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะเกาเลขเครื่องครับตัวท็อปก็ เค ยี่สิบสี่ เลย วี ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า ตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช อาร์ เอ็ม ลงท้ายด้วย พี หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ ผลิตและประกอบประเทศไทย เสาหน้าซ้ายครับเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนว แห้งสนิทครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะครับเดิมเดิม ภาษีหมดมิถุนาไปตามนี้เลยกลางปีนู่นเลยนะฮะกระจกเดิมของ Honda ดูเครื่องกันไปตัวนี้ตัวท็อป Minor Change นะฮะ สองจุดสี่ ก็จะได้เครื่องบล็อกใหม่แล้วเป็น Earth Dream Technology iVTEC ครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าได้เกียร์ ซี วี ที ต่างหากเติมได้ถึง อี แปดสิบห้า อัตราสิ้นเปลืองถ้าวิ่งทางไกลก็จะประมาณ สิบสองถึงสิบสาม โลลิตรนะครับแต่ถ้าวิ่งในเมืองนี่ไม่ถึงแน่นอนก็อาจจะค่อนข้างกินจุนิดนึงนะตามสไตล์ เอส ยู วี แต่ได้ไม่น้อยครับ แปดหมื่น โล โครงสร้างเดิมครับซอกในด้านขวาน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับเลยนะครับเบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยๆเลยมีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยรุ่นนี้แก้มอาจจะดูยากนะฮะเราอาศัยดูซับในเอาละกันว่ารูกลมคมกริบเม็ดอาร์คแห้งสนิทสวยงามเบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบคานหน้าก็เดิมๆครับรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามแห้งสนิทเรียงตัวชัดเจนนะครับรูกลมคมกริบ แบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้เอาเกินแล้วเดี๋ยวก่อนออกรถเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับเบ้าโช้คแห้งสนิทนะครับเม็ดอาร์คสวยๆนะซับในแห้งไม่มีเคาะไม่มีพ่นซอกในด้านซ้ายน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดไม่มีขยับแม้แต่ฝากระโปรงน็อตก็ไม่เคยถอดเลยโอ้สุดยอดสติกเกอร์ด้านใต้อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดกันร้อนยังดูดีสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นไม่มีงัดแงะแกะเกาเลยครับสติกเกอร์เนียนๆสวยๆเลยไม่มีงัดแงะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฝากระโปรงน็อตไม่มีกระชอกแม้แต่ตัวเดียวโอ้สุดยอดนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันเลย สองจุดสี่ อี แอล โฟร์ Wheel ก็จะได้เบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวแต่ฝั่งคนขับเนี่ยไฟฟ้าแน่นอนมีดันหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะเบาะที่เห็นนี้ก็เป็นหนังแท้เนื้อเดิมจากโรงงานเลยนะครับเป็นสีดำได้สีเทาฟอกขึ้นมาแล้วยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับมีเหี่ยวมีย่นมีถลอกบ้างเบาๆแต่ว่าก็ตามอายุนะครับแต่พ่นได้เดี๋ยวพ่นให้ นะตรงนี้เดี๋ยวตุงพ่นให้ตรงนี้เดี๋ยวพ่นให้ที่เหลือตรงกลางฟอกให้อย่างเดียวก็ยังสวยมากยังเนียนใช้ได้สะอาดแผงก็สวยครับไปตามนี้ได้เลยนะครับสวยๆเนียนๆเลยนะปุ่มมีลอกแน่นอนรุ่นนี้ชอบลอกนะเดี๋ยวพ่นให้พ่นได้นะครับเดี๋ยวพ่นให้ฟิล์มอะไรไม่รู้แต่สวยดูดีใช้ได้ขอบคุณมากด้านหลังขวาประตูอ่าฟิล์มก็โอเคนะก็สวยใช้ได้ยี่ห้ออะไรก็ไม่ทราบแผงก็สวยครับงานพลาสตงพลาสติกสวยห้องโดยสารกว้างมากนั่งสบายนี่เป็นหนังแท้เนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยด้านหลังนี่ฟอกขึ้นมาก็เรียกว่าสวยพร้อมใช้งานเลยคงไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับสีดำเท่ๆมีรูติดตั้งคาร์ซีทด้วยหัวหมอนสามตำแหน่งตรงกลางมีที่เท้าแขนให้พร้อมรองวางแก้วน้ำนะครับมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นสะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็ตัวเบาะพับได้นะครับเดี๋ยวเราจะพับให้ดูจากด้านหลังละกันพับแยกหกสิบ สี่สิบได้นะฮะฝาท้ายงานพลาสติกเป็นสีดำนะครับโดยรวมก็ใช้ได้มีริ้วมีรอยบ้างจากการขนของก็ตามสไตล์รถท่องเที่ยวนะครับ ส่วนด้านล่างนี่โอเคเลยสวยรอยมีบ้างไม่เยอะเลยนะครับบางคันนี่ขนเข้าขนออกขนของกระจุยกระจายจะรอยเยอะกว่านี้แต่คันนี้ถือว่าเนี้ยบค่อนข้างเนี้ยบมากซ้ายขวานี่ดูดีเลยเพดงเพดานสวยมีไฟด้านหลังให้ด้วย อีกหนึ่งดวงนะจ๊ะอ่าแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือมันมีมือไอตัวช่วยดึงแล้วก็มันจะพับลงไปเองโดยที่เราไม่ต้องเดินไปพับ ที่ด้านหน้าแบบนี้นะเอออันนี้เจ๋งอ่ะ ชอบชอบไอเดียดีมากนะครับขอสำหรับแม่บ้านเวลาช้อปปิ้งมาขนของพลุงพลังก็พับแล้วก็โยนเข้าไปนะหรือว่าจะเอามาปิกนิกวางฟูกนะไปแคมปิ้งเบาๆก็เออสะดวกสบายใช้ได้นะครับแผงประตูหลังซ้ายก็สวยเนียนใช้ได้เลยนะครับฟิล์มก็สวยนะครับเบาะก็พับง่ายสะดวกสบายครับพับราบมาก็ขนของได้เยอะนะจะพับไว้นั่งทั่วทั่วไปก็โอเคนะครับเข้าไปนั่งแล้วก็กว้างมากสะดวกสบายนะครับปลอดโปร่งไม่อึดอัดเพดานค่อนข้างสูงองศาการเอนใช้ได้ปรับเอนได้อีกนิดนึงนะได้ประมาณหนึ่งนิดนึงก็สุดประมาณนี้ก็โอเคนะฮะนั่งทางไกลก็หลับสบายนะครับ แล้วก็กว้างด้วยนะครับ ประตูหน้าซ้ายก็สวยนะครับเนียนกริบฟิล์มสวยๆนะครับโอ้เจ้าของเดิมมีของแต่งมาให้เราด้วยเท่ๆขอบคุณมากนะครับ เบาะได้ไฟฟ้าคู่หน้าเลยครับเยี่ยมแล้วก็เนื้อเบาะนี่ของเดิมโรงงานหมดทุกชิ้นเลยฝั่งซ้ายนี่สวยมากฟอกขึ้นมาแล้วยังดูดีมากๆไปลองขับกันตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเพราะฉะนั้นก็จะเป็นกุญแจ Immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบเป็นปุ่ม Start เช่นเดิมนะครับ Start ขึ้นมาแล้วครับไมล์ แปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเองถือว่าน้อยมากนะครับกับอายุรถเอ่อเจ็ดปีกว่าๆนะครับเปิดแอร์ก่อนร้อนได้แอร์ดิจิตอลนะฮะ มีแอร์ออโต้ด้วย แล้วก็ปรับความแรงได้ เจ็ด ระดับปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลแยกซ้ายขวาซะด้วย นี่เยี่ยมเลยนะครับ มีไล่ฝ้าหน้าหลังปรับทิศทางอะไรก็ดิจิตอลหมด คอนโซลด้านหน้านะ เป็นงานพลาสติกแข็งๆ สีเทาเข้มเกือบเกือบดำ สวยเนียน กริบกริบ ถุงลมด้านหน้ามี สี่ ใบนะครับ ที่เบาะอีก สอง เป็น หก เสาด้านหลังอีก สอง แปด ถุงลม แปด ลูกพร้อมเบรก เอ บี เอส ครับ หน้าจอมี สอง ชั้นนะครับ ด้านบนก็จะเป็นพวกมาตรวัดทั่วๆไปเนี่ยนะไว้ดูข้อมูลข้อมูลต่างๆ นานาอะไรเยอะแยะทั้งหลายแหล่นะครับ อันนี้ไว้ดูข้อมูลพื้นฐานทั่วๆไปนะฮะดูอัตราสิ้นเปลืองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ด้านล่างฮะก็เป็นจอที่เป็นตัวพวก minor change แล้วจะได้จอรุ่นใหม่แบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบสัมผัสนะ มาพร้อมภาษาไทยให้เสร็จสรรพ มีแผนที่นำทาง Navigator ภาษาไทยซะด้วย เยี่ยมไปเลย เป็นระบบสัมผัสสะดวกสบาย มาพร้อมกล้องหลังในตัวแล้วนะสามมุมมองเช่นเดิม เลนส์กว้าง เลนส์ปกติ มุมมองจากด้านบนนะครับ และก็มี Lane Watch ด้วยนะครับ ปี สองพันสิบหก นี่ตีไฟเลี้ยวซ้าย นี่ได้ Lane Watch ดูรถที่จะแซงขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ถัดมาด้านล่างเกียร์ก็เปลี่ยนเป็น ซี วี ที ด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ย พอ minor change แล้วจะได้เป็นเกียร์ ซี วี ที แล้วจะประหยัดมากขึ้นนุ่มนวลมากขึ้นนะครับ หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์ยังสวยยังดูดีมากๆนะครับนี่แล้วก็ด้านล่างมี power outlet ให้ด้วยนะครับ ตรงกลางร่องวางแก้วน้ำก็ยังสวยดูดีนะครับ ให้มาพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างใหญ่เลย ที่เท้าแขนเป็นหนังแท้นุ่มๆ สีดำเลื่อนได้นิดนึง ด้านใน โอ้ พอร์ตอยู่ในนี้เต็มเลยครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี สอง power outlet หนึ่ง นะฮะ ครบ พวงมาลัยมีแป้น paddle shift ให้นะครับสำหรับตัวเครื่อง สองจุดสี่ เปลี่ยนเกียร์ได้ที่หลังพวงมาลัย มี cruise control ให้ มี multi function รับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้ยังสวยนะครับ วัสดุสวยมาก เนื้อพวงมาลัยหนังแท้อ๋อมีถลอกเบาๆ แต่พ่นได้นะครับ พ่นได้ เดี๋ยวพ่นให้นะครับ ที่เหลือโอเคดูดีนะครับ ที่เหลือยังสวย ปรับได้สี่ทิศทางจำได้ ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครับ กระจกไฟฟ้าสี่บาน ออโต้คนขับหนึ่งบาน central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า มีโหมดการขับขี่แบบประหยัดระบบควบคุมการทรงตัว กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกครับ นี่อะไรเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝน ด้านบนมีช่องเก็บแว่นนะ มีไฟด้านหน้าคู่หนึ่ง ตรงกลางอีกหนึ่งดวงนะฮะอ่าที่บังแดดสีเทาเทาครีมครีม มีกระจกให้สองฝั่งใช่สองฝั่ง เพดานครับเป็นผ้าสีออกครีมครีมก็สวยดูดีใช้ได้นะครับ เจ้าของเดิมทำอะไรไปเนี่ย เพิ่งเข้าศูนย์ Honda มาให้เราด้วยนะก่อนเขาจะมาขายเนี่ยสิบกุมภาพันธ์นี่เอง แปดหมื่นหกพัน นะฮะ แปดหมื่นหกพัน อุ้ยขยับไปสิบกว่าโลเองอะพี่น้อง แปดขยับไปประมาณสิบกว่าโล สิบกว่าโลเท่านั้นใช่เหรอเดี๋ยวสี่สิบโลขอโทษขยับไปประมาณสี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นเองนะเขาอยู่แถวในเรนเราเนี่ย ถึงอีกทีก็ เก้าหมื่นหกพัน นู่นเลยนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะฮะเช็คระยะเรียบร้อยนะฮะที่ Honda เพราะฉะนั้นคันนี้ก็ไปตามนี้ได้เลยนะครับเขาเพิ่งเข้าศูนย์มาให้เรา นะอ่ะเก๊ะซ้ายมีอะไรให้แฟบโอ้ขอบคุณเจ้าของเดิมทั้งสองท่านมากๆยังส่งต่อคู่มือมาให้เราครบเลย คู่มือใช้งานทั่วไป คู่มือหน้าจอแผนที่สมุดเช็คระยะครบเลยคนแรกเป็นสุภาพสตรีนะครับคนที่สองคือจะผู้ชายอ่ะปี สองพันสิบหก ครับ เมษายนครับ นะฮะมือแรกนี่มาจากพัทลุงนะฮะ สองจุดสี่ อี แอล สีขาวมุกไว้ออคิดเครื่องยนต์ เค ยี่สิบสี่ วี ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า ตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช อาร์ เอ็ม ลงท้ายด้วย พี หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ นะครับ แปดหมื่น โล โอ้โห เข้าศูนย์ตลอดครับรอบสุดท้ายอาจจะไม่ได้ลงนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ออนไลน์เข้าคอมหมดแล้วแต่เราดูใบนี้เอาแล้วกันว่ารอบสุดท้ายเขาเข้ามาตอน แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตรสำเนารถ โมเดลครับปี สองพันสิบหก แท้ครับจดทะเบียนก็กลางปี สองพันสิบหก ครับสีขาวเดิมโรงงานครับเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช อาร์ เอ็ม ลงท้ายด้วย พี หนึ่งศูนย์ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ เครื่องยนต์ เค ยี่สิบสี่ วี ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เบนซิน สี่ สูบ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าลองขับกันฮะมาด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ ลิตรนะครับ พละกำลังเหลือๆแน่นอนนะครับเหลือๆเลย โอ้พุ่งใช้ได้เลยเหมาะสำหรับวิ่งทางไกลนะ อ่าก็ยังเบรกจึกอยู่ดีนะฮะช่วงล่างก็ยังแน่นใช้ได้เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายนะครับมีกล้องหลังให้ในตัวนะ พร้อมเส้นกะระยะพวงมาลัยโอเคครับแน่นๆ firm ๆจับแล้วก็กระชับมั่นใจดีนะครับ อ่าก็เรียกว่าเป็นรถ เอส ยู วี ที่ใช้งานได้หลากหลายวัตถุประสงค์นะครับ ใช้ส่วนตัวในเมืองนอกเมืองได้หมดเลยนะฮะโดยเฉพาะสายท่องเที่ยวนี่ขับสนุกมาก วงเลี้ยวกันหน่อย มีรถขวางเบาๆพ้นไหมเนี่ยอ้าวไปแล้ว นะอ่าค่อยๆไป วงเลี้ยวก็โอเคนะฮะมาตรฐานใช้ได้ กับรถทีเดียวผ่านไม่ต้องโยกนะฮะ นะ อ่า ไปแล้ว อ่าอันนี้ กระดึบกระดึบกันไปกระดึบกันไปกระดึบกันไปอ่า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  พ้นไหมเนี่ย ไม่ใช่เอากันชน Civic ไปด้วยนะ โอเคผ่านนะ แม้ว่าจะมีรถขวางเบาๆ แต่ยังพอจะผ่านได้นะครับ ไม่ต้องโยกนะก็วงเลี้ยวก็ถือว่ายังแคบอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานใช้ได้เลย เดี๋ยววันนี้เราไปดูราคากันดีกว่าฮะว่าไอ้เจ้าตัวท็อป Minor Change เนี่ย ราคารถใหม่เกือบล้านหกครับ กับไมล์แค่ แปดหมื่นโลวันนี้เหลือเท่าไหร่ ไป Honda CRV ครับ วันนี้เอา Gen สี่ ตัว Minor Change มาให้ดูเลย แล้วก็เป็นตัวท็อปสุดเลยนะฮะ แล้วก็ไมล์ถือว่ายังน้อยมาก ๆ เลยกับคันนี้เลย สองพันสิบหก Honda CRV สองจุดสี่ EL โฟร์ Wheel Drive ไมล์แปดหมื่น เป็นรถบ้าน สอง มือนะครับ ต้องบอกเลยว่าดูแลรถดีทั้ง สอง ท่านมาก ๆ เลย มาด้วยค่าตัวรถใหม่ป้ายแดงในยุคนั้นนะฮะหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นบาท ยังไม่รวมสีขาวมุกอีกหมื่นกว่าบาทนะฮะ ถ้ารวมนี่เกือบล้านหกเลยนะฮะ กับอายุรถ เจ็ด ปีกว่าๆเท่านั้นเองฮะ วันนี้บอกเลยราคานี่น่าสนใจจริงๆนะฮะ เพราะว่าวันนี้ครับราคาหน้าร้าน Walk in นะฮะ เราตั้งขายอยู่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดีฮะ ลดเลยเหลือเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ CRV Gen สี่ ตัวท็อปครับ เจ็ด ปีกว่าๆกับไมล์แค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเมตรครับ วันนี้ฮะหายไปเป็นล้านแล้วนะฮะ ราคาจากป้ายแดงหายไปล้านเศษๆเพราะฉะนั้นใครที่เคยเล็งอยู่ วันนี้บอกเลยอยู่ในจุดที่ราคาน่าสนใจจับต้องได้จริงๆนะฮะอ่าน่าสนใจมากๆ เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ ศูนย์ บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะฮะราคานี้มีwarranty ให้เหมือนเดิม รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และเดี๋ยวก่อนออกรถครับผมจะรถกระสุน Honda เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย ตัวท็อปครับ สองจุดสี่ EL โฟร์ Wheel Drive บอกเลยวันนี้คุ้มจริงๆ กับไมล์แท้ๆ แปดหมื่น โลฮะ โอ้โห จากล้านเกือบล้านหกวันนี้เหลือแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อย่าช้ารีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ ก็ไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้าศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้าศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม